โค้งสุดท้าย สามตัวงวดนี้ 16 พ.ค. 2566 ดูเลย สวัสดีครับหวยดังงวดนี้เลขเด็ดแม่นๆวันนี้มาดู3ตัวโค้งสุดท้าย ก่อนออกกันครับ อันดับแรกเรามาดูสูตรคำนวณก่อนครับ สูตรที่ใช้คำนวณครับมีอยู่3สูตรดังนี้นะครับ สูตรที่1ครับใช้หลักหมื่น บวกหลักพันครับทั้งหมด3ครั้ง จากนั้นบวก10ล่างบวกหน่วยล่างและ บวก2คงที่ สูตรที่2ครับหลักหมื่น บวกหลักพัน บวก10บน10บนครับ10ล่าง10ล่าง10ล่างทั้ง3ครั้ง จากนั้นบวก8คงที่ครับ ในสูตรที่3ใช้10บนบวก หน่วยบน บวกหน่วยล่างหน่วยล่างและ1คงที่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ เราใช้รางวัลที่1นะครับมาคำนวณ และรางวัลเลขท้าย2ตัวจากงวดที่ผ่านมาครับ เริ่มตั้งแต่งวดวันที่16มีนาคมครับ ใช้ทั้ง3สูตร0 2 5 8 7 3ล่าง73จากสูตรที่1ครับหลักหมื่นเลข2หลักพัน3ครั้งเลข5ครับ บวก10ล่างเลข7หน่วยล่างครับเลข3และบวก2คงที่นะครับ ผลรวมที่ได้ครับ2บวก5บวก5บวก5บวก7บวก3บวก2เท่ากับ29ใช้เลขหลักหน่วยจากผลรวมที่ได้9ครับ สูตรที่2หลักหมื่นเลข2หลักพันเลข5ครับ10บน2ครั้งเลข7 10ล่าง3ครั้งนะครับเลข7จากนั้นบวก8คงที่ครับ ผลรวมที่ได้2บวก5บวก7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 บวก8ครับ ได้50ตัวท้ายนะครับหลักหน่วยจากผลรวม เลข0สูตรที่3ครับ10บนเลข7หน่วยบนเลข3จากนั้นหน่วยล่าง2ครั้งครับ3และบวก1คงที่ ผลรวมครับ7บวก3บวก3บวก3บวก1เป็น17นะครับ เลขตัวท้ายครับจากผลรวมคือ7นำเลขทั้ง3นี้ครับมาเรียงคือ9 0 7ครับ เลขในงวดถัดมานะครับ3ตัวตรง ออกคือ907ครับ จากงวดวันที่1เมษายน เป็นงวดต่อมา นำสูตรนี้ครับมาคำนวณต่อเช่นเดิม ใช้รางวัลที่1จากงวดวันที่1เมษายน087907นะครับ ล่าง99ในงวดต่อมา สูตรที่1ครับเช่นเดิมหลักหมื่นเลข8หลักพัน3ครั้งเลข7 10ล่างเลข9ครับ หน่วยล่างเลข9และบวก2คงที่ ผลรวมที่ได้นะครับ8บวก7บวก7บวก7บวก9บวก9บวก2ได้49ครับ เลขหลักหน่วยตัวท้ายจากผลรวม คือ9ส่วนที่2ครับหลักหมื่นเลข8บวกหลักพันนะครับ7 10บน2ครั้งเลข0บวก10ล่าง3ครั้งนะครับ9ครับ จะนับบวก8คงที่ ผลรวมที่ได้ครับ8บวก7บวก9บวก9บวก9และ8ได้50ครับ ตัวท้ายหลักหน่วยคือ0ครับ สุดท้ายครับส่วนที่3 10บนเลข0หน่วยบนเลข7หน่วยล่างนะครับ2ครั้งเลข9และ บวกค่าคงที่สุดครับ1คงที่7บวก9บวก9บวก1เท่ากับ26นะครับ เลขที่ได้ตัวท้ายคือ6ครับ906นะครับ เรานำเลขนี้ครับมาตรวจสอบ กับงวดต่อมา เป็นงวดวันที่16เมษายน3ตัวคือ เลขที่ออก906ได้ตรงกับเลขนี้ครับ นำสูตรมาคำนวณต่ออีกครับ ใช้รางวัลที่1ครับ984906ล่าง71จากงวดวันที่16เมษายนนะครับ จากสูตรที่1หลักหมื่นเลข8หลักพัน3ครั้งนะครับเลข4 10ล่างเลข7หน่วยล่างเลข1และบวก2คงที่ครับ ผลรวมนะครับ8บวก4บวก4บวก4บวก7บวก1บวก2ได้30ครับ ตัวท้ายหลักหน่วยจะได้เลข0ครับ ในสูตรที่2หลักหมื่นเลข8บวกหลักพันครับเลข4ต่อด้วย10บนนะครับ2ครั้งเลข0ครับ10ล่าง3ครั้งครับเลข7จากนั้นบวก8นะครับคงที่ ผลที่ได้ครับ8บวก4บวก7บวก7บวก7และบวก8ได้41ครับ ดังนั้นได้หลักหน่วยนะครับเลข1ครับ สุดท้ายครับสูตรที่3 10บนเลข0หน่วยบนเลข6หน่วยล่าง2ครั้งครับเลข1จากนั้นบวก1คงที่ ผลที่ได้ครับ6บวก1บวก1บวก1ได้9ตัวท้ายหลักหน่วยก็เลข9ครับ0 1 9นำเลขนี้ครับมาตรวจสอบ กับงวดต่อมา จะเป็นงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ ออก0 1 9ครับ ได้ตรงนะครับเลขตรงกัน จากนั้นครับเรา ใช้สูตรนี้ไปคำนวณต่อเพื่อหางวด วันที่16พฤษภาคมครับ ไปดูกันเลยครับ นำรางวัลที่1ครับจากงวดวันที่2พฤษภาคม8 4 3 0 1 9ล่าง65ครับ จากสูตรที่1ครับ หลักหมื่นเลข4หลักพัน3ครั้งเลข3ครับ บวก10ล่างเลข6หน่วยล่างเลข5ครับ จะนำบวก2คงที่ ผลรวมที่ได้4บวก3บวก3บวก3บวก6บวก5บวก2เท่ากับ26ครับ ได้เลข6สูตรที่2ครับหลักหมื่นเลข4หลักพันเลข3 10บน2ครั้งเลข1ครับ10ล่าง3ครั้งเลข6และบวก8คงที่ ผลรวมนะครับ4บวก3บวก1บวก1บวก6บวก6บวก6บวก8ได้35ครับ ได้เลข5และ สูตรที่3 10บนเลข1ครับ หน่วยบนเลข9หน่วยล่าง2ครั้งเลข5จะนำบวก1คงที่ครับ ผลรวมที่ได้1บวก9บวก5บวก5บวก1เท่ากับ21ครับ ตัวท้ายจะได้เลข1นะครับ เรียงทั้ง3ตัวครับ6 5 1จากงวดวันที่16 พฤษภาคม 2566 นี้ครับ มาสรุปอีกครั้งครับ เลข3ตัวโค้งสุดท้าย ได้6 5 1 2566 ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ